สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หล่อลายพุ้ยอีกแล้วครับวันนี้เราจะไปแข่งขันตกปลาที่บ่อตกปลาวัสนันครับ วันนี้เราจะไปเย่อกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้เย่อปลากันไหมครับ ไปชมกันนะครับ
ครับนี่ก็คือบรรยากาศตกปลาในตอนเช้าที่บ่อตกปลาวัสนันนะครับ ไปชมกันนะครับว่าวันนี้ทีมงานเราจะได้เยื่อปลาไหมครับ
เอาละครับทีมงานของเราได้เหยื่อปลาตัวแรกนั่นแหละครับ
โคตรนี่อ่ะปลาโคตรนี่อ่ะ
พูดด้วยยังไปไปเทียน
ปลาเป็นโปลิโออ่ะ อืม สวยๆเนาะตอนเนี้ย
เนาะ
เอาครับฝั่งนู้นก็ได้เหยื่อปลาตัวใหญ่ๆนะครับ
ขึ้นไหนโมจิเราไป
ครับสำหรับบัตรวันนี้ราคา สี่ร้อย บาทครับที่หนึ่ง สามหมื่น ที่สอง หนึ่งหมื่น ที่สาม ห้าพัน ครับ หลอดตาย หนึ่งพัน บาทครับมี สี่สิบ รางวัลครับ
หายใจได้เยอะเอาเนี่ย
เยอะครับ เลือดลิ้นมีไหนมันมีนะมันแสบโอ้โอ้
เอาละครับ ทีมงานของเราได้เหยื่อปลาแล้วครับ
โอเคขอบคุณครับ ไปไป
ไปเลย
ครับ
ไปเลย
ไปไหน อ๋อ
ไปปล่อยไปปล่อย นี่
ไปไป เหมือนเพิ่มติ๊กๆอะ
นานาที่อยู่ฝั่งโน้นก็ได้เหยื่อปลาแล้วครับ
จอก จกล็อกอะพี่ สี่ร้อยสามหมื่นอะ อ่าจี้มาละ
ครับสำหรับวันนี้บรรยากาศฟ้าแบบมืดๆบดๆครับ ก็มีร้อนบ้างมีแดดบ้างครับวันนี้นะฮะ
วันนี้จอมพาน
อ๋อตอนนี้ใหญ่เหมือนกันเนาะ
กับเบอร์สองหนึ่งหนึ่งนะเจ้าห้าโลสี่หลุดตอนนี้บ๊วยอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะเจ้าห้าโลสี่
ครับเวลานี้ปลานำอยู่ที่เจ็ดโลสี่นะครับ ขึ้นไปประมาณสามตัวแล้วนะครับ ปลาบ่อนี้ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับส่วนมากจะเป็นไซส์เล็กนะฮะ บวกตะกร้าไปอีกสองกิโลกว่านะฮะปลาไซส์สามไซส์สี่ก็ ประมาณนี้ฮะ ใหญ่อ่ะตัวนี้ใหญ่อ่ะ ได้อยู่ได้อยู่ ไปไปไปเลย เอาละครับทีมงานได้เยอะปลาอีกแล้วครับ โอ้ไปวักไหมอย่างน่ะเอ้ย ดีละดีละ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ นี่คือสมหน้าผู้ที่ได้รางวัลที่หนึ่งวันนี้นะครับ กับนานาอีกสองคนนะครับ โอเคครับ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับวันนี้
อย่าไปกินเหล้าอ่ะ
ที่ไหน ซ้ายขวา
ซ้ายเอาขวา
น้ำวัวหา
โอเคครับสำหรับวันนี้เหยื่อปลาไปหนึ่งตัวครับ ไม่เป็นลายครับ ไปต่อกันแมตช์แสนที่บ่อจอมพานปลากันดีครับดีกว่าครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดติดตามกด subscribe ผมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย